เฮ้ย โอ้ my god สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำ vlog กันนั่นเองนะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนจะชอบคลิปประมาณนี้ไหมนะคะ แต่ว่าจะอยู่ด้วยกันประมาณสัก สองถึงสาม วันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยลูกหมีเพิ่งกลับมาจากที่เซี่ยงไฮ้ได้วันเดียวเองนะคะ แล้วก็วันนี้ลูกหมีมีแผนนัดไปเรียน personal color นะคะ จริงๆนัดกับคุณครูเขานานมากๆแล้วนะคะ เพิ่งได้คิวนะคะ จริงๆลูกหมีแอบป่วยอยู่ด้วยนะ มีความแบบว่าเสียงขึ้นจมูกนิดนึงนะคะ แต่ว่าใดๆก็คือเรานัดไว้แล้วเราก็ต้องไปเรียนนะเนาะ เดี๋ยวลูกหมีก็จะพยายามเก็บบรรยากาศมาให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปชงกาแฟกันก่อนเพราะว่าเช้านี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ แล้วก็ก่อนจะไปเรียนนะคะ คุณครูเขาบอกว่าให้เราแบบว่าเปลือยหน้าสดไปได้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ลูกหมีมีแอบลงสกินแคร์แล้วก็กันแดดไปนิดหน่อยนะคะอ่ะโอเคค่ะแต่ว่ามันไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ไหมจริงๆอ่ะขวัญว่า cool tone อ่ะแต่งได้ที่
เฮ้ย
ใช่อันนี้สีอะไรเอ่ย Hope ปะใช่
สีโฮปค่ะใช่แล
Hope ส้วย Hope ไม่ทำให้หน้าเราสว่างของ warm tone ใช่
ว เออใช่ใช่ใช่ กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือหน้าสดเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้มีการแต่งหน้าเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะ จะมารีวิวสั้นๆนะคะสำหรับที่ลูกหมีไปเรียน personal color มาใช่ไหมคะทุกคนจะบอกว่าสนุกมากๆเลยนะคะ ลูกหมีเรียนใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆเกือบๆจะชั่วโมงครึ่งนะคะ คือได้ความรู้มาแน่นมากๆนะคะ แล้วก็แอบเมานิดนึงคือลูกหมีอ่ะเคยเรียน personal color มาแล้วครั้งหนึ่งใช่ปะแต่ว่าก่อนหน้านี้คือเรียนไปแล้วรู้สึกว่าเราไม่รู้ว่ามันยังไงคือลูกหมีไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ก็เลยเหมือนแบบความรู้มันยังไม่แน่นพอเออก็เลยยังไม่ได้มารีวิวให้เพื่อนๆฟังใช่ปะแต่จะบอกว่าสำหรับครั้งนี้นะคะ ที่เราไปเรียนมารู้สึกว่าได้ความรู้มาเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็สามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตของเราได้ด้วยนะลูกหมีว่าเรื่องของสีอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็สำคัญนะคะ เพราะว่าเหมือน first impression ใดๆเนาะแล้วมันก็เหมือนแบบว่าถ้าเราแต่งตัวหรือว่าเลือกสีเลือกเฉดอะไรให้มันเหมาะกับตัวเราเช่นสีเมคอัพสีเสื้อผ้านะคะ มันก็จะทำให้เราแบบว่า feel แบบ good looking อะเนาะก็คือเหมือนมีความดูดีมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะเขาก็จะมีแชร์ในเรื่องของแบบว่า makeup check ด้วยนะคะ ว่าเออเราอะแต่งหน้าโทนประมาณไหนนะคะ เหมาะกับสีประมาณไหนเนาะก็คือเราสามารถนำเครื่องสำอางของเราอะไปให้เขาดูได้เลยค่ะทุกคนว่าโทนที่เราแต่งอยู่ทุกวันนี้มันถูกหรือว่ามันผิดมันเหมาะกับเราไหมใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเรื่องของแบบว่ากรอบแว่นใดๆเขาก็จะมีแชร์ด้วยนะว่าเออเราเหมาะกับการใส่แว่นทรงประมาณไหนนะคะรวมถึงสีพวก accessory ด้วยว่าเป็นสี silver หรือว่าสี glow ใดๆใช่ไหมคะอย่างที่ลูกหมีไปเรียนมาของลูกหมีมันจะอยู่ในโหมด autumn ที่มีความเป็น warm autumn นะคะก็คือจะแบบเสื้อผ้า makeup ใดๆนะคะ จะมีความตุ่นๆเจือๆเป็นสี mauve อะไรประมาณนี้ แล้วก็สีที่แบบไม่ได้กับลูกหมีเลยนะคะ ก็จะเป็นสีแนวแจ่นๆแป่นๆอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวมีคลิปแต่งหน้าลูกหมีเอามาแต่งให้ดูกันอีกทีละกันนะคะ ก็จะแชร์เป็น trick สำหรับที่ไปเรียน personal color มาด้วย ว้าว เนยนมใส่กล้วยจ้า อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เช้านี้ใช้สกินแคร์เป็นตัว toner pad ของ Needly นะคะ ช่วงนี้ลูกหมีใช้อันนี้อยู่ จริงๆตัว Mediheal ก็ชอบเหมือนกันนะ แต่ว่า Needly อันนี้ก็จะเอาไว้ในห้องแบบว่าเป็นห้องนอนนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็จะช่วยเหมือนแบบขจัดสิ่งสกปรกนะคะ ที่รูขุมขนของเรา ช่วยปลอบประโลมผิวค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นแบบสมุนไพรนิดนึงอะค่ะทำให้รู้สึกสดชื่นในตอนเช้านะ ส่วนตัวลูกหมีรู้สึกแบบนี้ อันนี้จะมาร์กทิ้งไว้เหมือนเดิมเลย แต่ว่าแผ่นเขาจะมีความหนากว่าตัว Mediheal นิดนึงนะคะ แต่ว่าเรื่องให้ความชุ่มชื้นใดๆลูกหมีว่าได้พอๆกัน วันนี้ลอง cushion ตัวใหม่ของ Super Mom ด้วยค่ะทุกคน ลูกหมีว่าเนื้อโอเคเลยนะเนี่ย ลูกหมีใช้สีเบอร์ศูนย์สอง นี่ทุกคนลูกหมีไปซื้อของครัวมาใหม่นะคะ มีเป็นพวกกระทะเอยใดประมาณนี้นะคะ ยี่ห้อนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยใช้กันไหมนะ ลูกหมีเห็นมันแบบมีดีไซน์ที่มินิมอลดีนะคะ ฟิก้าเนาะลูกหมีก็เลยเออซื้อมานะคะ แล้วก็ได้กระทะมาแล้วก็ได้มาเป็นอันนี้ด้วย อันนี้จะเป็นแบบหม้อต้มนะคะ นี่สวยไหมลูกหมีเลือกมาสีเดียวกันแหละ เป็นสีแบบครีมครีมเบจเบจนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะเอามาทำอาหารเช้านี้เลยนะคะไปเข้าครัวกันจ้า เย่กินข้าวกันค่ะ Good morning อีกวันนะคะ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่ทำ vlog แล้วนะคะ ทุกคนเมื่อเช้าลูกหมีก็ไปชงกาแฟมานะคะ แล้วก็ได้นั่งเขียนแบบว่า goal ในปีหน้าเนาะว่าอยากจะทำอะไรในปีหน้านะคะ เป็นการวางแผนไว้ตั้งแต่สิ้นปีนี้เลยนะคะ พอปีหน้าเราก็จะได้แบบว่าพุ่งไปให้ตรงจุดตรงเป้าหมายที่เราต้องการใช่ไหมคะทุกคนก็ในแต่ละปีลูกหมีก็ชอบมานั่งรีวิวนะว่าเออปีนี้เราได้ทำอะไรไปบ้างนะคะ success อะไรบ้างมีความสุขกับอะไรนะคะ แล้วก็ยิ่งโตขึ้นนะลูกหมีรู้สึกว่าเหมือนความสุขมันหาได้แบบง่ายขึ้นนะคะทุกคนเหมือนเราแค่แบบทานอาหารอร่อยหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นความสุขของเราแล้วนะคะ ได้ทำในสิ่งที่ชอบได้แบบว่าอยู่กับลูกๆน้องหมาของลูกหมีอะไรเงี้ยก็คือเป็นความสุขของลูกหมีมากๆเลยนะเมื่อก่อนเราอาจจะชอบแบบว่าออกไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่ายิ่งโตขึ้นมาลูกหมีรู้สึกว่าการที่เราได้อยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็เหมือนแบบว่ารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเข้าใจตัวเองนะคะ รวมถึงแบบว่ามีเวลากับคนรอบข้างรอบตัวเราครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยลูกหมีว่าเออมันสำคัญนะพอเราโตขึ้นมาเราก็จะมีความคิดอีกแบบนึงอะไรประมาณนี้แล้วก็จะบอกว่าช่วงนี้นะคะ คือลูกหมีติดอะไรที่มีกลิ่นแบบหอมๆมากๆนะคะ ทุกคนเช่นพวกแบบว่า hand cream นะคะ body mist หรือว่าจะเป็นแบบว่าพวก perfume bar ต่างๆนะคะ วันนี้ก็จะมาป้ายยาเพื่อนๆด้วยนะคะ ตัว hand cream ที่ลูกหมีชอบในช่วงนี้นะลูกหมีชอบเป็นของนี้เลยแทมบูรินจ้าซึ่งลูกหมีได้มาตอนที่ไปเกาหลีใช่ไหมคะจริงๆเคยทำใน haul เกาหลีให้ทุกคนดูกันแล้วใช่ปะแต่ว่าตั้งแต่ได้มาคือใช้บ่อยมากๆนะคะ รู้สึกว่าเออกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่แบบหอมมันมีความ deep deep แล้วก็มีความแบบละมุนละมุนปนด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้หวานเลี่ยนนะ ซึ่งแบบลูกหมีชอบมากเลยค่ะ แล้วก็ packaging ก็คือคนเก๋ท่านหนึ่งนะคะแล้วก็ลูกหมีชอบอีกอันหนึ่งอันนี้คือใช้มาก่อนหน้าที่จะใช้ตัวของแทมบูรินนะคะ ก็จะเป็นของ L'Occitane ค่ะทุกคนนี่เลย อันนี้จะเป็นกลิ่น Cherry Blossom นะคะกลิ่นหอม อันนี้หอมหวานหอมหวานละมุนเลยนะคะ ก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีเหมือนกันนะคะ ขนาด สามสิบมิลลิลิตร ก็จะเป็นขนาดแบบหลอดเล็กๆ สามารถพกพาในระหว่างวันได้เลยค่ะ เนื้อจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งแบบเวลาใช้ก็คือใช้แค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็ทาไปที่มือแบบเนี้ย ได้เลยนะ มันก็จะเหมือนให้ความชุ่มชื้นกับมือเรานะคะ แล้วก็กลิ่นเขาหอมมากๆด้วย ลูกหมีว่าพวกเรื่องกลิ่นอะไรเงี้ยมันช่วยทำให้เราแบบในระหว่างวันบางทีหยิบมาทา มันก็จะแบบ feel สดชื่น fresh ขึ้นมารู้สึกผ่อนคลายอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น hand cream ที่ลูกหมีชอบอยู่นะคะ ในช่วงนี้สองตัวนี้เลย อืมแล้วก็ช่วงนี้นะคะลูกหมีก็ได้แบบว่าใช้ Pillow Mist ก่อนนอนด้วยนะคะ ทุกคนก็คือน้องจะเป็นเหมือนแบบสเปรย์นะคะ เอาไว้ฉีดพวกหมอนผ้าห่มตุ๊กตาที่เรากอดก่อนนอนใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้เราแบบว่า feel รู้สึกผ่อนคลายเนาะพอมีกลิ่นหอมๆทำให้เราเหมือนหลับได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับใครที่มีอาการแบบว่านอนหลับยากหรือว่านอนไม่ค่อยหลับนะคะลูกหมีว่า Pillow Mist ก็น่าจะช่วยได้นะคะ อย่างวันนี้ลูกหมีก็นำ Pillow Mist ที่ตัวเองอะใช้อยู่ในช่วงนี้นะคะ มาแชร์กับเพื่อนๆกันด้วยนะ ซึ่งลูกหมีใช้เป็นของ The Ultimate Spectrum อันนี้เลยค่ะ อย่างน้องคนนี้นะคะก็จะเป็นแบรนด์ไทยเรานี่แหละนะคะทุกคนซึ่งเขาก็จะเป็น Organic Product ด้วยนะคะ มีสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ ผสมพวก Essential Oil นะคะ แล้วก็มีสารสกัดนะคะของเทอร์ปีนด้วยสรรพคุณของเขาก็คือจะช่วยรักษาอาการแบบว่านอนไม่หลับนะคะ รวมถึงทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็มีต้านพวกโรคซึมเศร้าด้วย อย่างกลิ่นที่ลูกหมีใช้อันนี้นะ จะเป็นกลิ่น Perfect Relief ค่ะทุกคนก็คือจะเป็น feel เหมือนแบบว่าเราอยู่ในสปาเลยนะคะ มีความรู้สึกแบบว่าเบาๆ สบายๆนะคะ feel แบบว่าผ่อนคลาย มากๆนะคะ ซึ่งน้องเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของพวก rosewood นะคะ แล้วก็กระดังงานะ มันก็จะให้ความรู้สึกแบบเป็นกลิ่นที่เหมือนแบบ relax นิดนึงนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะเขาก็มีอีกหลายกลิ่นเลยนะ
กลิ่น Good Night Time นะคะ จะมีกลิ่นหอมของดอกมะลิผสมกับลาเวนเดอร์ค่ะ ให้ความรู้สึกแบบหอมเย็นๆนะคะ ใครที่ชอบบรรยากาศ feel ฝนตกนอนซุกผ้าห่มนะ กลิ่นเนี้ยรับรองนอนหลับฝันดีแน่นอนค่ะ กลิ่น Peaceful Moment นะคะ กลิ่นนี้ก็จะมีความหอมไม้อบเชยผสมกับดอกออริสค่ะ จะให้ความรู้สึกสงบมั่นคง แล้วก็อบอุ่นนะคะ ช่วงไหนทำงานมาเหนื่อยๆนะ ได้กลิ่นเนี้ยรู้สึกดีขึ้นแน่นอน กลิ่น Restful Sleep นะคะ กลิ่นนี้จะหอมกุหลาบผสมกับวานิลาค่ะ ใครชอบกลิ่นความหอมหวานนะคะ มาทางนี้เลยจะให้ความรู้สึกผ่อนคลายชวนฝันหวานสุดๆ
สำหรับใครนะคะที่มีปัญหานอนหลับยากนะคะ หรือว่าแบบไปนอนต่างถิ่นต่างที่แล้วรู้สึกไม่ค่อยคุ้นชินใช่ไหมคะ ก็ลองดูกันนะลูกหมีว่าอาจจะช่วยให้เพื่อนๆหลับได้ง่ายขึ้นนะคะ รวมถึงแบบว่าปีใหม่นี้ใครไม่ได้มีแผนไปไหนนะคะ ก็สามารถฉีดเปลี่ยนบรรยากาศในห้องก็ได้เช่นกันนะคะ น้องก็มีขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ เป็นขนาดที่กระทัดรัดเนาะแล้วก็ราคา สามร้อย บาทนะคะ แล้วก็เหมือนตอนนี้นะเขาจะมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ เป็น New Year Gift Set ค่ะทุกคนก็ลดมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ยังไงก็ลองดูกันนะคะ ในเซ็ตก็จะมีทั้งหมด สี่ กลิ่นเลยค่ะ
และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ทางแบรนด์เขาก็ได้แจกส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาทเลยนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ย add ไลน์ตามนี้ไปได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมา unbox ของที่ลูกหมีได้มาจากที่เซี่ยงไฮ้ด้วยนะคะ ทุกคนนี่เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรกันบ้างนะคะ จะบอกว่าสำหรับทริปนี้นะคะ ลูกหมีแบบว่าช็อปน้อยมากๆเลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าข้าวของที่จีนนะแอบมีความแพงกว่าบ้านเราด้วยนะ บางอย่างเท่านั้นที่ถูกกว่านะคะ ถ้าไปที่เซี่ยงไฮ้ที่ต้องไปอันดับแรกเลยก็คือนี่จ้า เราก็ลองไปจุ่มๆสุ่มๆดูนะคะ เพราะว่าตอนที่ลูกหมีไปที่เออถนนหนานจิงอะมันมี Pop Mart แบบว่าใหญ่มากๆนะคะ ก็เลยลองเดินเข้าไปเล่นๆนะ แล้วก็ได้มากล่องหนึ่งนะคะ ซึ่งลูกหมีแอบแกะไปแล้วแหละก็ได้เป็นน้องคนนี้มาค่ะทุกคนนี่เป็นแบบรูปหมานะคะ สงสัยดวงชะตาจะผูกพันกับน้องหมานะคะ ซึ่งแบบเนี้ยมันก็จะมีแบบหลายอันมากๆเลยนะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ไปเป็นพวงกุญแจใด ๆ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะได้เป็นพวกเครื่องสำอางแล้วค่ะทุกคนอันนี้ลูกหมีได้มาจากที่วัตสันทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งจริงๆอะลูกหมีลองเทียบราคาแล้วว่ามันมีความแพงกว่าบ้านเราค่ะ ลูกหมีก็เลยได้มาแต่เครื่องสำอางของพี่สาวจีนทั้งนั้นนะคะ ชิ้นแรกเลยที่ไปแล้วต้องซื้อต้องซื้อนะจ๊ะ อันนี้ก็คือนี่เลยค่ะของแบรนด์ Judy Doll นะคะ เป็น Highlight and Contour จ้า ซึ่งอันเนี้ยลูกหมีแบบว่าเห็นพี่สาวจีนคือรีวิวกันให้ว่อนนะคะ ในแบบว่า TikTok แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดคือ ลูกหมีได้มาเป็นตลับสุดท้ายค่ะทุกคนจากแบบในร้านเขานะคะ ในวัตสันอะคือเหลือสุดท้ายจ้า เดี๋ยวอันนี้จะมาลองใช้ในคลิปแต่งหน้าด้วยนะคะ ซึ่งแบบดีใจมากเลยค่ะทุกคนที่ได้มาตอนแรกแบบแอบ fail แล้วอะเพราะว่าเหมือนไปหาไปถามเขาแล้วเขาบอกว่าไม่มีหมดอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วเหมือนแบบสุดท้ายท้ายสุดมันก็คือเหลืออีกหนึ่งตลับเท่านั้นนะจ๊ะก็ดิฉันก็ได้มาจ้า ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นลิปสติกค่ะทุกคนของ Color Key นะคะ อันนี้ลูกหมีไม่แน่ใจว่าใช่แบรนด์ของพี่สาวจีนไหมนะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะใช่นะคะ นี่นะคะ packaging ก็คือมีความแบบว่าเข้มๆแบบช็อกโกแลตใดๆนะคะทุกคนแล้วก็ด้านในจะเป็น feel ลิปแบบนี้ค่ะ นี่เป็นแบบลิปจิ้มจุ่มนิดนึงนะคะ สีสวยมาก ตอนลูกหมี swatch ที่แบบลองมาก็คือชอบสีนี้เลยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทาลงที่ปากนะ รู้สึกว่าจะประมาณแท่งละ สองร้อย มั้งคะ สองหรือสามร้อยนี่แหละถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยนะคะ ชิ้นต่อมาอันนี้จะเป็นดินสอวาด Dolly Eye ใดๆนะคะ ของแบรนด์ เอ ยู โอ ยู อ่านว่าอะไรเอ่ย ก็คือเป็นแบบ glitter กริตใจนะคะ เอาไว้ทา Dolly Eye ใดๆนะ เหมือนเขาจะมีสองสีตอนที่ลูกหมีไป swatch ดูนะคะ แต่ว่าลูกหมีได้มาเป็นสีที่มีความแบบพีชพีชนิดนึงนะคะ เป็นสีหนึ่งศูนย์สอง นี่หน้าตาแท่งเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนลูกหมีไปลองอ่ะ คือน้องแบบติดทนมากเลยนะ ให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะ ประมาณนี้ สีจะมีความเหลือบๆนะคะ เดี๋ยวลูกหมีทาให้ดูนิดนึงดีกว่า เฮ้ย มันจึ้งอยู่นะทุกคน แต้มไปนิดเดียวเองอะอันนี้เหมือนราคาน่าจะประมาณร้อยนิดๆหรือเปล่าลูกหมีไม่แน่ใจจำราคาไม่ได้เลยค่ะ แต่ว่าเหมือนซื้อมาเนี่ย ราคาแบบหลักร้อยทั้งนั้นเลยวิ dolly ปะ เป็นพี่สาวจีนเลยจ้ะ โตอินมาละหนึ่ง เดี๋ยวเอาไว้แบบไปแต่งหน้าในคลิปแต่งหน้าให้เพื่อนดูกันอีกที ต่อมานะคะ อันนี้เป็น feel แบบพี่สาวเกาหลีบ้างจ้า เป็นของ ทรี ซี อี นะคะ ทุกคนคือน้องราคาดีกว่าที่ไทย ลูกหมีก็เลยซื้อมานะคะ ซื้อเป็น blush on มานะ อันนี้สี City Mauve นะคะ จะมีความตุ่นม่วงๆนิดนึงนะ นี่ค่ะทุกคนสีแบบน่ารักมากเลยนะ มันจะมีความเป็นสีแบบชมพูตุ่นๆม่วงนะคะ เดี๋ยวแอบปัดให้ดูก่อน ทุกคนดูดิ เดี๋ยวไว้แบบว่าเอาไปใช้ในคลิปแต่งหน้าให้ดูอีกทีนะคะ เห็นไหมมันจะเป็นชมพูแบบมีความม่วงๆอ่ะ เดี๋ยวลอง palette highlight กับ contour ให้ทุกคนดูดีกว่านะคะ มีความเห่อเนาะ ลองไปเลยละกัน เดี๋ยวจะลองตัวไฮไลท์ตรงนี้ให้ดูนะคะ โอ้ my god โอ้โห ฟาดมากค่ะคุณแม่ โอ้โห เลิศอยู่นะ อ่ะ ลอง contour บ้างนะคะ อืม สี contour ลูกหมีว่าได้ค่ะ มีความอมเทาแต่ว่าไม่ได้เป็นเทาที่โดดกับผิวเรานะ เฮ้ย มันโอเคนะทุกคน จึ้งอยู่จ้า นี่ค่ะ แค่นี้เลยสำหรับของที่ช็อปมาที่จีนนะคะ น้อยน่ารักกุ๊กกิ๊กปุ๊กปิ๊กมากๆ เป็นการไปเที่ยวที่ได้ของช้อปปิ้งที่น้อยที่สุดแล้วนะคะ เอามา unpack ให้ทุกคนดูกันประมาณนี้เลยค่ะ